ลงทุนครับคุณผู้ชมล่าสุดมารายงานความคืบหน้ากันนะครับทางด้านของผลคำตัดสินนะครับของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาล่าสุดมีการบ่งชี้นะครับว่าการโอนย้ายคุณถวิล เปลี่ยนศรีนะครับมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีลงวันที่ประมาณ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล่าสุดผลออกมาแล้วนะครับบอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวของนายกนะครับไม่สามารถดำรงในตำแหน่งได้อีกต่อไปนอกจากนี้มาดูกันด้านของคณะรัฐมนตรีได้มีเอกฉันท์ในการตัดสินใจครั้งนี้นะครับจึงมีคำพิพากษาออกมาว่ารัฐมนตรีทุกคนที่เข้าร่วมประชุมมีลักษณะต้องห้ามทำให้ความเป็นรัฐมนตรีเหล่านั้นต้องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาประเมินกันครับการที่ประกาศตัดสินออกมาแล้วสิ้นสุดลงเฉพาะตัวทางในด้านของรักษาการนายกและรัฐมนตรีที่เข้าร่วมวันนี้ตลาดจะตีความอย่างไรบ้างนะครับนักวิเคราะห์จะประเมินอย่างไรบ่ายวันนี้ถ้ามีการ rebound ใช่จุดในการที่จะทยอยลดความเสี่ยงหรือไม่มาพูดคุยกันกับทางด้านของนักวิเคราะห์เชิงเทคนิคและพื้นฐานนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก่อนขึ้นรายการแบบนี้นะครับช่วงแรกเรามาดูกันกับหนึ่งสินทรัพย์นะครับปรับตัวบวกกันสวนทางกับตลาดหุ้นสหรัฐนะครับประกอบกับค่าเงินดอลลาร์ก็มีแนวโน้มอ่อนค่าลงหลุด แปดสิบ จุดลงมาล่าสุดทองคำก็ยังไต่ระดับบวกต่อเนื่องนะครับทรงๆอยู่ หนึ่งพันสามร้อยเก้า เหรียญนะครับแต่อย่างไรก็ตามมาดูแนวต้านครับคุณผู้ชมชนกันมาสามครั้งแล้วกับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม เหรียญบ่ายวันนี้ถ้าไม่ผ่านอีกทำอย่างไรกันดีตรวจสอบกันครับผ่านทางช่วง Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณวรุษรุ่งขำครับนักวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Future ครับคุณวรุษสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณภัทรดลครับ
ครับประเมินยังไงดีครับคุณวรุษดูราคาทองก็ทรงๆตรงนี้นะครับก็บวกก็บวกได้จริงๆแต่ว่าพอเราเห็นขึ้นไปทดสอบก็จะมีแรงเทขายออกมาตั้งแต่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญขึ้นไปบ่ายวันนี้นี่ประเมินสถานการณ์ยังไงดีครับ
ครับ ในระยะสั้นนะครับ ยังคาดการณ์ว่าตัวราคาทองคำเนี่ยอาจจะยังขยับขึ้นไปได้ไม่ไกลมากนักนะครับ แล้วก็ในส่วนของการย่อตัวเนี่ยก็อาจจะยังย่อไม่ลึกเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากในส่วนของคืนนี้จะมีการแถลงการ ของประธานเฟดคุณเจเน็ตเยเลนต่อสภาคองเกรสนะครับ ซึ่งตลาดยังคงจับตาดูว่าทุกครั้งที่คุณเจเน็ตเยเลนแถลงการเนี่ยจะยังคงสนับสนุนในส่วนของมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ คิว อี เหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปหรือเปล่านะครับ
ครับผม
ซึ่งในส่วนของตลาดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคาดหวังทีเดียวว่าคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยน่าจะไม่เปลี่ยนแนวทางที่เป็นสายพิราบก็คือสายสนับสนุนมาตรการผ่อนคลายทางด้านการเงินนะครับ ก็เห็นได้ค่อนข้างชัดเจนกับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ที่ยังทรงตัวในระดับต่ำสุดในในรอบ หก เดือนนะครับ แม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐประกาศออกมาค่อนข้างดี ก็ในส่วนของการอ่อนค่าของสกุลเงินเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยหนึ่งที่ยังหนุนแล้วก็พยุงในส่วนของราคาทองคำเอาไว้นะครับถ้าไปดูในส่วนของสถานการณ์ความรุนแรงในยูเครนเนี่ยถึงแม้ว่าความรุนแรงจะไม่ได้มีการ ฆ่าฟันหรือว่าสู้รบกันตายมากๆเหมือนในช่วงที่เราหยุดมานะครับแต่ว่าก็ยังมีรายงานนะครับสำหรับกลุ่มผู้ประท้วงในส่วนของการสนับสนุนรัสเซียและก็สนับสนุนยูเครนเนี่ยออกมาปะทะกันจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีการตอบโต้แล้วก็กล่าวหากันนะครับว่าต่างฝ่ายต่างทำให้ประเทศของตนแตกแยกนะครับก็อย่างไรแล้วเนี่ยยังคงต้องจับตาดูสถานการณ์ในตัวยูเครนอยู่นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยในส่วนขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้เนี่ยก็ออกมาบอกว่าจะมีการเคลื่อนในส่วนของกำลังทหารเนี่ยเพื่อเข้าไปเตรียมเอาไว้แต่ว่าในส่วนของการย้ายกำลังทหารเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะของการเข้าไปเพื่อทำการปะทะกันแต่ว่าไปเพื่อระงับเหตุแล้วก็ระงับความรุนแรงมากกว่าครับก็ต้องตามดูครับ
ครับผม อืมครับผมแต่ว่าดูน้ำหนักในปัจจัยในตลาดอย่างที่คุณวรุษได้บอกมานะครับก็มีทีท่าไม่แน่นอนเหมือนกันเพราะความรุนแรงเนี่ยก็เหมือนจะตอบรับไปในระดับหนึ่งแล้วถ้าสมมติว่าไปดูฝั่งสหรัฐครับคืนนี้คุณเจเน็ตเยเลนที่จะออกมามีอะไรที่ในคำแถลงที่น่าสนใจที่พอจะพลิกสถานการณ์ในการลงทุนทองคำคืนนี้อย่างมีนัยยะได้ไหมครับ
ครับ คืนนี้ประมาณสามทุ่มนะครับคุณเจเน็ตเยเลนจะจะแถลงกับต่อสภาคองเกรสนะครับในส่วนของถ้อยแถลงเนี่ยอาจจะต้องตลาดค่อนข้างที่จะคาดหวังนะครับว่าในส่วนของตัวมาตรการ คิว อี เนี่ยอาจจะมีการชะลอตามแผนครั้งละ หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐไปตามแผนแล้วก็อาจจะสิ้นสุดในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือการอัดฉีดเงินนะครับภายในสิ้นก่อนสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนตามแผนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่ตลาดจับตาเนี่ยก็คือในส่วนของนโยบายทางด้านดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าในส่วนของการดำเนินดอกเบี้ยในระดับต่ำเนี่ยจะส่งผลให้ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยลดต่ำลงด้วยนะครับพอผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐลดต่ำลงก็ทำให้ความน่าสนใจในส่วนของการเข้าไปซื้อเงินดอลลาร์สหรัฐหรือเข้าไปลงทุนในตัวพันธบัตรสหรัฐก็ลดลงนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนุนให้ตัวทองคำน่าดึงดูดมากขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างไรแล้วถ้าเกิดมีการพลิกโผส่งสัญญาณว่าฉันอาจจะมีการเริ่ม
อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นหรือว่าแนวโน้มเศรษฐกิจดีขึ้นก็จะมีการปรับขึ้นในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายให้เร็วกว่ากำหนดหรือว่าเร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์ตรงนี้ก็จะกลับมาเป็นผลลบต่อราคาทองคำทันทีครับ
ครับผมตกลงก็คือกรอบบ่ายวันนี้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย แนวรับนะครับแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ก็คือยังเทรดตามกรอบไปเลยนะครับ
ใช่ครับยังแนะนำให้เทรดตามกรอบครับแต่ว่าถ้าอย่างไรแล้วนะครับในส่วนของการถือสถานะขายอยู่เนื่องจากการดิดตัวกลับทุกครั้งเลยของราคาทองคำค่อนข้างแรงหากราคายืนเหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ หลังจากแถลงการเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็แนะนำว่าอาจจะต้องพยายามตัดขาดทุนหรือลดสถานะขายลงนะครับแล้วก็ในส่วนของการขยับขึ้นคนที่มีสถานะซื้ออยู่อาจจะต้องจับตาดูในส่วนของโซนระดับ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ถึง หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบ ว่าจะผ่านได้ไหม ถ้าไม่ผ่านอาจจะแบ่งขายทำกำไรบางส่วนเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าผ่านได้เนี่ยสามารถชะลอไปปิดสถานะทำกำไรบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวมาดูกันสามทุ่มอีกทีนะครับมาดูกันกับ เซ็ต ห้าสิบ เอ็ม สิบสี่ กันครับมองไงดีครับเมื่อวานจริงๆออกมาวันแรกในการเทรด mini เซ็ต ห้าสิบ ลงแรงทีเดียววันนี้ rebound กลับมาได้เล็กน้อยมองไงดีครับบ่ายวันนี้
ครับคิดว่าในส่วนของตลาดภาคบ่ายนะครับ เดี๋ยวก็กำลังจะเปิดแล้วในส่วนของผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ กรณีในส่วนของนายกที่พ้นสภาพแล้วก็เป็นคณะรัฐมนตรีที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่น่าจะมีผลที่ส่งผลต่อเอฟเฟกต์ต่อในส่วนของตลาดนะครับ คิดว่าในช่วงบ่ายนะน่าจะเห็นในส่วนของการเคลื่อนไหว แต่ว่าถ้าพิจารณาในส่วนของแนวโน้มหรือโมเมนตัมแล้วเนี่ยในส่วนของการที่นายกและคณะรัฐมนตรีนะครับ ต้องหยุดพักการปฏิบัติหน้าที่อาจจะต้องไปจับตาดูนะครับ ว่าในส่วนของการแต่งตั้งนายกคนใหม่เนี่ยไม่ว่าจะมาจากทางใดก็ตามนะครับ อาจจะมีการแต่งตั้งโดยฝ่ายรัฐบาลเอง หรือว่าอาจจะมีการแต่งตั้งโดยทางอื่นก็ตาม ก็ต้องดูว่าในส่วนของ กลุ่มผู้สนับสนุนนายกคนเดิม หรือว่านปชเนี่ยจะมีความยอมรับแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิด มีการยอมรับกันก็น่าจะเป็นผลดี แล้วก็ นำไปสู่ในส่วนของการเลือกตั้งได้ภายในอนาคตน่าจะกลับมาเป็นปัจจัยบวกกับตลาดอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดการไม่ยอมรับหรือเกิดการต่อต้านนะครับ ทางนปชก็ มีการนัดชุมนุมใหญ่ในส่วนของ วันที่สิบที่จะถึงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อาจจะเกิดในส่วนของสถานการณ์รุนแรงเลยเหตุการณ์บานปลายได้
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยในส่วนของการลงทุนก็ยังคงต้องจับตาการเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด ในส่วนของการย่อตัวเนี่ยอาจจะจับตาดูในส่วนของโซนระดับ เก้าร้อยสามสิบห้า จุดนะครับ หากการย่อตัวมาหลุดในส่วนของโซนดังกล่าวเนี่ย
ครับผม
มุมมองทางเทคนิคที่การแกว่งตัวของราคาเป็น sideway up เนี่ยอาจอาจจะเสียลงนะครับ อาจจะต้องมีการลดสถานะซื้อลง หรือว่าหากตัวดัชนีเนี่ยมีการขยับขึ้นไปแล้วยังไม่สามารถขึ้นไปทำระดับสูงสุดใหม่ที่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบห้า ได้นะครับ ก็อาจจะเสี่ยงเปิดสถานะขาย โดยตั้งจุดตัดขาดทุนที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบ ครับ
อืมครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับครับและนี่คือมุมมองในทองคำนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกราฟสรุปกลยุทธ์กันเล็กน้อยนะครับด้านของทองคำเองครับยังคงมองแนวต้านครับคุณผู้ชมเป็นโซนบริเวณที่ขึ้นไปทดสอบกันนะครับแล้วไม่สามารถผ่านมาได้สามวันทำการครับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า นะครับทางด้านของ วาย แอล จี ให้ไว้ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐเป็นแนวต้านสำคัญนะครับเปิด long position อยู่ขึ้นไปทดสอบแล้วไม่ผ่านอาจจะต้องพิจารณาในการปิดทำกำไรบางส่วนนะครับโดยแนวรับยังคงให้ไว้ตัวเลขกลมๆตรงนี้ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับสำหรับการที่ตลาดนะครับจะให้น้ำหนักวันนี้ติดตามกันบ่ายสามทุ่มคุณเจเน็ตเยเลนจะมีมุมมองอย่างไรบ้างนะครับกับเศรษฐกิจสหรัฐจะมีการแตะเรื่องของอัตราดอกเบี้ยหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันในยะของการแถลงต่อสภานิติบัญญัติตรงนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนจะส่งผลต่อการแกว่งของทองคำวันนี้นะครับเพราะว่าดอลลาร์สหรัฐเมื่อวานถือว่าแกว่งทีเดียวหลุดระดับ แปดสิบ จุดลงมานะครับ